เราจะมา recheck ก่อนแพ็คจะส่งให้ลูกค้านะครับ อันนี้เป็นเครื่องแรก พลาสติกกระดาษต่างๆ พวกนี้แกะออกได้หมดเลยครับ ที่หุ้มชิ้นงานไว้ มาดูความเรียบร้อย สูตรเดี๋ยวเราจะใส่ไปไว้ให้ในหม้อนะครับ ส่งไปกับเครื่อง มาดูการทำงานของมอเตอร์ มอเตอร์ทำงานได้2ระบบ ไฟบ้านสายสีดำเส้นนี้ครับ เสียบโดยตรงได้เลย เส้นนี้ ส่วนแบตเตอรี่ มีสายพ่วงตัวนี้ให้ครับ ถ้าไม่ใช้ก็ไม่ต้องเสียบ ถ้าใช้ก็คือเสียบตามสีตามขั้ว แดงขั้วบวก ดำขั้วลบ เอาไปคีบกับแบตเตอรี่ได้เลยครับ การทำงานเข้ามาขวามือครับ อันนี้เป็นระบบไฟบ้าน ไฟแสดงสถานะสีเขียว มาร์กการกวนรอบที่เหมาะสม ใบพัดสแตนเลสกวนนิ่งครับ ตรงกลางคือปิด ถ้าเคาะมาฝั่งนี้คือระบบแบตเตอรี่ครับ มอเตอร์สามารถปรับความเร็วได้ การล้างทำความสะอาดถอดสลักตัวนี้ออกครับ ตัวนี้แยกชุดมอเตอร์ออก มอเตอร์เช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ ห้ามล้างน้ำ ตัวนี้รับประกันให้1ปีครับ ถ้ามีปัญหาอะไรส่งมาเคลมได้เลย ส่วนที่เหลือทั้งหมดเมื่อแยกชุดมอเตอร์ออกแล้ว ล้างน้ำได้เลยครับ แผ่นปิดหัวเตาแก๊ส ปิดสนิท หัวเตาแก๊สสแตนเลสใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำครับ เดี๋ยวคลิปที่ส่งให้จะมีบอกอีกทีนึงว่าแรงดันสูงกับแรงดันต่ำต่างกันยังไง สังเกตก่อนใช้งานนะครับ เลือกให้ถูกต้อง ลืมบอก
ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุด เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราโดนได้ สุดคือแบบนี้ครับ
เปิดให้สุด ไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ ถ้าช่องอากาศเปิดไม่สุด สีแก๊สจะเปลี่ยนทันที จะเป็นไฟลอยแบบนี้ครับ แบบนี้ใช้ไม่ได้ ต้องเป็นสีฟ้า หรือว่าช่องเล็กๆแบบนี้ถ้ามีอะไรไปตันพวกเนยอะไรหล่นลงไป สีแก๊สก็เปลี่ยนเหมือนกันครับ ต้องสะอาด ความแรงไฟ ไฟต้องแรงเต็มก้นหม้อครับ เน้นให้ไฟแรง ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ ไฟอ่อนไหม้นะครับ เน้นให้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ โอเคครับ